ถกสนั่นวงการบันเทิง สืบเนื่องจากข่าวอักษรย่อพระเอกดังสามีนักร้องดังยุค เก้าสิบ ขาเตียงสั่นเพราะมีเมียน้อยล้วงสุดช้ำ จนหลายคนนั้นพุ่งเป้าไปที่คู่รักของอั้มอธิชาติและนัทมีเรีย ซึ่งหลังจากปรากฏข่าวดังกล่าวอั้มอธิชาติก็ได้ออกมาเล่าผ่านคลิปวิดีโอที่โพสต์ลงในโซเชียลว่ายังปกติยังกินข้าวด้วยกัน ในขณะวันเดียวกันนั้นสาวนัทมีเรียก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพกุมมือน้องฟ้าโปรดลูกสาวบุญธรรม ทั้งยังมี ไอ จี Story เป็นตัวเลขจนมีการตีความหมายไปต่างๆนานาและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นัทมีเรียก็ได้โพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพแม่น้ำพร้อมแคปชั่นว่าสายน้ำไม่ไหลกลับ ซึ่งก็ทำให้ชาวโซเชียลยิ่งถกกันสนั่นต่ออีกว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่ ซึ่งล่าสุดนัทมีเรียก็ได้เคลื่อนไหว ไอ จี Story อีกครั้ง เป็นภาพแคปชั่นหน้าจอมือถือ ซึ่งระบุเป็นตัวเลข สิบสองจุดสามสี่ คล้ายกับครั้งก่อน เลยมีการตีความหมายถึงตัวเลขดังกล่าวว่า สื่อความหมายอะไรอาทิเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ คือเป็นตัวเลขนางฟ้า สื่อถึงความรู้สึกมั่นใจในตนเอง มีเสน่ห์ และความทุ่มเทต่อแรงบันดาลใจ และการเติบโตส่วนบุคคล ย้ำเตือนให้เชื่อในความสามารถ ในการตัดสินใจที่ถูกต้อง และก้าวไปข้างหน้าด้วยอย่างแน่วแน่ในตนเอง แม้จะเผชิญกับความซับซ้อน และความท้าทายของชีวิตก็ตาม ถ้าพบกับลำดับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ซ้ำๆ เชื่อกันว่าเป็นข้อความจากเทวดาเกี่ยวกับความรักเปลวไฟคู่ และจิตวิญญาณ น้อมรับการนำทางและความไว้วางใจ สวรรค์จะคอยสนับสนุน และจะนำคุณไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก และการเติมเต็มจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนหนึ่งของความเชื่อเท่านั้น